สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลิจะมาทำคลิปนะคะเป็นคลิป เปิดกล่องนะคะเป็นกล่อง ของขวัญนะที่ได้จากบัดดี้นะคะก็คือ กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่พี่สาลี่ได้คิดขึ้นมานะคะก็ว่าเอ้ยจะปีใหม่แล้วอ่ะเราแบบมาแลกของขวัญกันไหมซึ่ง ในกิจกรรมนี้เนี่ยมีทั้งหมด9คนที่เราได้เล่นด้วยกันนะคะก็คือมีพี่สาลี่พี่โบนะคะพี่โชพี่อุ๊พี่แอม พี่ขวัญนะคะพี่ทีเคแล้วก็น้องวอร์มนะก็ คือพอฟังกิจกรรมแล้วก็สนใจนะตื่นเต้นมากเลยที่แบบเอ้ยลุ้นมันลุ้นดีนะว่าเอ้ยเราจะได้แบบเป็น buddy ของใครนะแล้วก็ใครเป็น buddy ของเรานะคะก็ กิจกรรมนี้เนี่ยก็คือพี่สาลี่เนี่ยจะให้พี่ชาวนะคะคือแฟนพี่สาลี่เป็นคนจับฉลากนะจับคู่ buddy ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครรู้นะคะว่าเฮ้ย ใคร buddy ของใครในกติกาเนี่ยคือให้ซื้อของให้2ชิ้นนะคะเป็นของที่มูลค่าไม่เกินงบเนี่ย 2,000 บาทนะคะไม่เกิน 2,000 บาทซึ่งมีของ High End 1 ชิ้นแล้วก็ของ Drugstore 1 ชิ้นซึ่ง buddy อาจจะแบบมีส่งอะไรแบบพวกขนมหรืออะไรให้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ตกใจมากตอนได้กล่องมันใหญ่มากเลยนะแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะเห็นว่า เป็นของพี่โชนะคะก็คือลิกเป็นแบบ buddy ของพี่โชนะแต่ว่าส่วน buddy ของลิกเนี่ยก็คือน้องวอร์มนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าลิกซื้ออะไรให้น้องวอร์มเนี่ยตามไปดูคลิปได้เลยเพราะว่าลิกจะลิงก์คลิปไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะก็คืออย่าลืมไปดูนะว่าลิกซื้ออะไรให้น้องนะคะก็ยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่านะว่าพี่โชซื้ออะไรมาให้นะคะ เดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลย นี่หน้าตานะคะของที่พี่โชส่งมาให้กล่องใหญ่มาก ก็เปิดกันเลยละกัน ตื่นเต้นมาก นะ ชวาส อู้ คือแบบ <laughs> ถูกใจ คือเห็นนี่กรี๊ดอะไรวะ กรี๊ดขนม พี่โชเหมือนรู้ใจว่าลิงชอบชาเขียวนะคะนี่คือของที่พี่โชส่งมาให้ มาดูกันเลยนะคะพี่โชส่งอะไรมา อันนี้พี่โชเขียนไว้ให้นะคะว่า to น้องลิก from พี่โชนะคะกระดาษโน้ต ค่ะก็เป็นป๊อกกี้ รสชาเขียวคือ <laughs> ถูกใจมากนี่เขาบอกพี่โชเลยว่าเอ้ยลิกถูกใจมากเพราะว่าเหมือนพี่โชรู้ว่าลิกชอบชาเขียวเพราะชอบกินเนี่ยแบบเป็นชาเขียวมากไม่ว่าจะเป็นไอติมขนมหรือเค้กหรืออะไรก็คือชอบรสชาเขียวนะคะก็ขอบคุณพี่โชมากเลยที่อุตส่าห์ซื้อขนมมาให้ติดมาให้ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะต่อไปก็เป็น อันนี้เป็นของบูชัวนะคะ เป็นสีทาเล็บสีนูดูชอบอ่ะ คือปกติเป็นคนไม่ชอบทาเล็บนะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีโทนนูดก็คือจะแบบทาบ้างเขาไม่ชอบทาสีจัดๆนะ นี่ดู บูชัวนะนี่เป็น สีเบจกามัว27 นะคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอะ cleansing หรือเปล่า ของ Softymo White Cleansing Oil นะคะ อันนี้ยังไม่เคยใช้เลย เอาไว้ล้างเครื่องสำอางนะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ดีเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่เคยใช้เลย ขอบคุณพี่โชมากเลยนะคะเดี๋ยวจะเอามาลองใช้นะว่าเป็นยังไงบ้าง ต่อไปชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นนี้คือ ฟินมากอะจริงๆ <laughs> ดีใจมาก นี่เลย เป็นชุดเซตนะคะของชาร์จนะคะวิตาละแดดออกมากเลยเดี๋ยวขอปรับแสงหนึ่ง โอเค ปรับแสงแล้ว ก็ กล่องนี้นะคะเป็นของทาร์ตนะ เป็นเซตแบบคอลเลกชันพอดีลิเห็นเนี้ยใน Sephora เหมือนกันนะคะ แต่เป็น Sephora ของเว็บของ sephora.com นะลิเห็นแล้วแบบเฮ้ยมูลค่ามันเยอะมากอะมูลค่าเต็มของเขานะคะ แต่ว่าเขาจัดเป็นเซตเนาะแบบดีใจมากเลยที่พี่โช เลือกอันนี้มาให้คือถูกใจมากชอบมากนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ถนอม กล่องน่ารักมากเลยสีสวย ข้างในจะเป็นนี้นะคะ เป็นกระเป๋า เปิดออกมาอ้าฮะ กระเป๋าน่ารักมากอะเอาไว้พกพานะคะ ไปไหนได้นี่ กระเป๋าสวยมากเลยอะมันสีม่วงสีทองโหชอบสีทองแล้วด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ชวบอุ้ย นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้ย เฮ้ยสวยมากอะเพื่อนๆเลย ให้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆสวยมาก อันนี้เป็น ลิปนะคะ ลิป tint อันนี้เป็นลิปกลอส อันนี้เป็น คาเมล่า เอ้ยไม่ใช่ อะไรอะ มาสคาร่านะ อันนี้ เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ ทาแก้มชีสเตนนี้ที่สนใจอยู่นะ อยากได้ เห็น review ของเมืองนอก อันนี้เป็น มาราคูจา อ๋อ อันนี้ก็เห็นคนบล็อกเกอร์เมืองนอก review เยอะมากนะว่ามันดี แล้วอันนี้อะไรเอ่ย Smooth Finish Powder อ๋อ เป็นแป้ง powder นะคะไว้เซ็ตเนาะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ อันนี้ต้อง คืออะไรเอ่ย นี่หน้าตานี้นี่ให้เดานะ ต้องเป็นอายแชโดว์แน่ๆ เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน คือแบบคลิปนี้แบบเวอร์นิดนึงนะเพื่อนๆแบบคือมันแบบเฮ้ยถูกใจมากอะชอบมากอ้าย โอ้ยลาลาพี่โชถูกใจหนูมากแต่ละ สวยมากโอ้ยแต่ละเพื่อนๆไม่กล้าใช้เลยอะคือมันสวยจริงๆให้ดูใกล้ๆ เอ้ย สีคือแบบว่ามันแต่งได้ทุกวันนะ เพราะว่ามันเป็นแบบแนวโทน natural อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้จะแบบแต่งได้ทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็จะมีสีอย่างเงี้ยไว้แบบแต่ง ลุคแบบไปปาร์ตี้หรือไปงานหรือไปอะไรก็ได้ที่แบบเป็นทางการหน่อยก็ได้นะแต่ว่าแบบ เฮ้ยสีมันแบบโทนดีอะสวยอะชอบอะ เดี๋ยววันนี้จะเอามาสวอตให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามันสวยมากจริงต้องสวอต ก็ หมดแล้วนะคะกับ เอ้ย โอเค เป็นไงบ้างเอ่ยเพื่อนๆ ตื่นเต้นไหมกับคลิปเปิดกล่องของขวัญนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามนะพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ ได้ร่วมกิจกรรมกันนะ ก็ฝากติดตามทุกๆคนเลย แล้วก็ยังไงอย่าลืมไปดูนะคะว่าลิกซื้อของอะไรให้น้องบอมนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนให้ลิกเลือกก็คือแบบ น้องต้องชอบแน่ๆเพราะว่าลิกก็ชอบนะคะ แล้วก็หวังว่าน้องวอมจะชื่นชอบกับของที่ลิกซื้อให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่โชอีกครั้งนะที่ ซื้อของให้ น้องนะคะคือแบบดีใจมากถูกใจมากจริงๆ ก็เอาไว้เจอกันนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ยังไงอย่าลืมไปดูคลิปที่ลิกซื้อของให้น้องวอมนะคะ ว่าลิกซื้ออะไรให้ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย โอเค ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย